อนาคตอันใกล้นี้นะคะเรามีโอกาสที่จะเห็นธุรกิจนะคะหรือว่าแอปพลิเคชันที่เป็น FinTech เช่นเดียวกับ Money Table มากยิ่งขึ้น FinTech นะคะย่อมาจาก Financial Technology หรือว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมทางการเงิน โดยมีเทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะเนื่องจากจะเข้ามามีส่วนแล้วก็มาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาบ้างแล้ว แต่ว่าอนาคตก็เรียกได้ว่าอาจจะสมบูรณ์แบบกว่านี้นะคะโดยหน่วยงานหนึ่งค่ะที่มีส่วนสำคัญในการกำกับดูแลก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือก.ล.ต.นะคะให้ความเห็นว่า FinTech เหล่านี้เป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงของผู้บริโภคยุค 4.0 เราจะไปฟังบทสัมภาษณ์พิเศษนี้กันกับคุณรพี สุจริตกุลเลขาธิการก.ล.ต.ค่ะ
คือถ้าเรานึกภาพปัจจุบัน แบบที่ในชีวิตประจำวันของเราก็แล้วกันปัจจุบันเวลาเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดขึ้นเครื่องบินซื้อตั๋ว ตอนนี้แทบจะเรียกว่าไม่มีใครโทรเข้าไป ในระบบแล้ว ทุกคนก็เลือก ซื้อตั๋วจากระบบออนไลน์ใช่ไหมครับดูการเปรียบเทียบว่าสายการบินไหนสะดวกที่สุดถูกที่สุดแล้วก็สามารถจะซื้อได้เลย จ่ายเงินจากไอ้ตัวมือถือนั่นเลยอันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าในที่สุดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับตลาดทุน คือแทนที่คนจะต้องไปเดินหาพูดกับคน ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถจะทำบนมือถือของเราได้หรือบนคอมพิวเตอร์ของเราได้ซึ่งอันนี้มันจะเป็นอะไรที่จะให้ข้อมูลที่ตรงถูกต้องแล้วก็รวดเร็วบนต้นทุนที่ต่ำมากสำหรับเรานะครับ ประชาชนเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้เทคโนโลยีพวกนี้ผมว่าอันนั้นคือคีย์สำคัญที่สุดที่เราจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในช่วง3ปีข้างหน้านะครับ ผมว่าเรื่องสำคัญที่สุดคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารกับความสะดวกใช่ไหมครับคือแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราต้องการข้อมูลข่าวสารอะไรเนี่ยเราต้องไปพึ่งคนจะต้องไปตั้งคำถามว่ากองทุนนั้นดีไหมหุ้นตัวนั้นตัวนี้ซื้อดีหรือเปล่าอะไรต่างๆยังไงแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอคนตอบที่เก่งหรือไม่เก่ง ถ้าตอบไม่ดีตอบไม่ถูกก็พาเราเข้าป่าไปได้โดยง่ายใช่ไหมครับแต่เรื่องเกี่ยวกับ financial technology ต่างๆเนี่ยข้อสำคัญที่สุดที่มันทำได้ดีมากก็คือการที่จะประมวลข้อมูลต่างๆที่เราต้องการ มาให้เรา โดยมีการผิดพลาดที่น้อยมากแล้วก็ใช้เวลาที่รวดเร็ว บนต้นทุนที่ต่ำเรื่องเทคโนโลยีมันก็เป็นทั้งโอกาสแล้วก็เป็นความเสี่ยงนะครับไอ้ความเสี่ยงแน่นอนมันมาตั้งแต่เรื่องเบสิกเลยว่าข้อมูลต่างๆของเรา ที่ให้ไว้กับตัวกลาง ข้อมูลต่างๆไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับการโอนเงินการซื้อขายหุ้นหรือแม้กระทั่งข้อมูลประจำตัวของเราเนี่ยมันจะถูกขโมยไปหรือเปล่าไอ้นั่นก็เป็นเรื่องประเด็นของ Cyber Security นะซึ่งทางด้านเราเองก็บอกว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ประกอบการที่อยู่ภายใต้การอนุญาตของก.ล.ต.เราจะต้องมีมาตรฐานในการปฏิบัติงานและตัวบริษัทนั่นเองเนี่ยจะต้องคอยเข้าไปดูแลมีระบบในการตรวจสอบมีการวาง การป้องกัน อย่างชัดเจนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการขโมยหรือถูกเจาะพวกนี้เกิดขึ้นสิ่งที่ นักลงทุนทำได้ก็ควรจะต้องกลับมาเช็คก่อนว่าคนที่ให้บริการเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในการขึ้นทะเบียนของก.ล.ต.หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำหรือคำปรึกษาก็ดีเพราะว่าคนที่มาขึ้นทะเบียนกับเราเนี่ยอย่างที่เรียนก็คือบอกว่าเขาจะต้องถูกจับมาสอบถูกกำหนดให้มีมาตรฐานขั้นต่ำจะต้องมีวิธีการติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันทางด้านวิชาชีพระดับหนึ่งที่ไม่ให้ถูกหลอกนะครับ ถ้าเราพูดถึง financial technology ในปัจจุบันเนี่ยทางด้านเทคโนโลยีมันไปแล้ว สิ่งที่ตามไม่ทันมากกว่าคือคนกับกฎระเบียบ เพราะฉะนั้นแนวความคิดของก.ล.ต.ในเรื่องนี้ก็คือบอกว่าต้องเปิดพื้นที่ให้เขา ได้มาทดลองนะครับมาทดลองทำเรื่องต่างๆโดยใช้เทคโนโลยีพวกนี้แล้วดูว่าเทคโนโลยีพวกนี้จะมาสนับสนุนธุรกรรมในตลาดทุนได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร มากกว่าที่จะไปตั้งกฎเกณฑ์ตั้งแต่เบื้องต้นเพราะถ้าไปตั้งกฎเกณฑ์ในเบื้องต้นเนี่ยมันก็คือจะทำพวกนี้ไม่ได้ สิ่งที่เรา พูดถูกก็คือบอกว่าต้องวิ่งตามแต่วิ่งตามภายใน สถานการณ์ที่เราสามารถจะควบคุมได้หรือสามารถที่เราติดตามได้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ในวงจำกัด ไม่ได้ไปก่อให้เกิดผลกระทบต่ออย่างรุนแรงต่อวงกว้างนะครับอันนั้นก็คงสิ่งที่เราทำแล้วก็คงต้องดูบอกว่ากฎเกณฑ์ต่างๆที่เราจะออกมาเนี่ยมันจะสามารถจะรองรับพวกเทคโนโลยีพวกนี้ได้มากน้อยแค่ไหนยังไง